สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงบำเพ็ญพระกุศล ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2566 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จากนั้นทรงศีล สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ประธานสงฆ์ถวายศีลจบ เจ้าพนักงาน พระราชพิธีอาราธนาพระปริตร พระสงฆ์10 รูป สวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงประเคนภัตตาหาร และเครื่องสังฆทาน ถวายแด่พระสงฆ์ ทรงทอดผ้าไตร10 ไตร ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงดนตรีของนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช โอกาสนี้ทรงขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์เกษตรศาสตร์ ร่วมกับคณาจารย์และนิสิต ในฐานะทรงเป็นนิสิตเก่า คณะวิทยาศาสตร์และอักษรศาสตร์ บรรเลงดนตรีโดยนิสิตวง KU Band ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 42 ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานเป็นเพลงประจำมหาวิทยาลัยภายในงานมีการขับร้องเพลง ถ้าคือพลังใจ ประกอบเครื่องดนตรีไทย โดยนิสิตคณะมนุษยศาสตร์ การขับร้องบทเพลงสดุดีพระเกียรติ และบทเพลงพระราชนิพนธ์ ความฝันอันสูงสุด โดยนิสิตวง KU Wind Symphony ทั้งนี้สภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ คณาจารย์ บุคลากร นิสิตและนักเรียนโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ชมรมมก.อาวุโส และหน่วยงานต่างๆ เฝ้ารับเสด็จ สำหรับวันนวมินทรมหาราช หรือวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ 9 ผู้ยิ่งใหญ่ ตรงกับวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี อันเป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงมีคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่แผ่นดิน พระเกียรติคุณ เป็นที่แซ่ซ้องก้องประจักษ์ทั้งแก่ปวงชนชาวไทยและนานาอารยประเทศ ประกอบกับวันที่ 13 ตุลาคม 2566 เป็นวันแห่งการเสด็จสวรรคตครบ 7 ปี หรือสัตตมวัตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรว่าวันนวมินทรมหาราช ตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานและกำหนดให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันนวมินทรมหาราช